เนี่ยอยู่ตรงรถเนี่ย
อ๋อผมอยู่โรงพยาบาลกาฬสินธุ์อยู่เนี่ยเอายามาเช็คหน่อยยาหลังมันออกกระเด็นออกจากรถแล้วหลังกระแทกเต็มมั้ง
มีใครเป็นไรไหม
ไม่มีครับ
จะให้พี่ไปโรงพยาบาลหรือให้พี่รอที่รถเนี่ยของเต็มเลยเนี่ย
อ๋อพี่ อ๋อเฮียมาโรงพยาบาลเลย
โอเคเดี๋ยวให้จัดคนเฝ้าที่รถเนาะ ในรถมันมีของอะไรไหมเนี่ย
ที่บอกรถไม่ต้องหรอก
ฮะ
อ๋อไม่มีออกมาแล้วไอของสำคัญออกหมดแล้วรถอะ
ครับครับหัวจักกันครับ
คนเป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังครับหอโรงพยาบาลแล้วครับ
อ๋อเพิ่งลงบ่ครับ
ลงได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งอ่ะผมเพิ่งมาถึง
แล้วมาจากคน
โอเคเดี๋ยวผมส่ง location
มาประมาณ3 คนครับโอเคเดี๋ยวส่ง location ในนี้มา ฮัลโหลครับพี่ ครับพี่
อาร์ม
นี่ครับอยู่รถอยู่กับไอ้อาร์มนี่แหละพี่ไอ้อาร์มอยู่โรงพยาบาลอยู่พี่ โอ้โหรถเละหมดเลย ครับ
เป็นไงบ้างมันปลอดภัย
คนไอ้อาร์มอยู่โรงพยาบาลแล้วพี่เจ็บแต่ไอ้อาร์มมั้ง2 รอบแล้ววัน
สองเที่ยวเหรอ
คันเดียวนี่เหรอคันนี้เหรอ
คันนี้ที่ลงวันนั้นก็ลงอีกแล้วเนี่ย ใช่พี่กาฬสินธุ์ ครับครับ โอ้ เป็นนี่ครับ สวัสดีครับรอบที่2ครับ ของอาร์มกับนวล อย่างไรสีรอบนี้หนักกว่าเดิม
มีลงแห้ง
ใส่ไอ้นายมันเก็บกระเป๋ามันออกมึง ลง2 รอบเรา
อืม
อาทิตย์เดียวนี่
เราเมาอยู่บ่ดิ
เรามากินเหล้าครับคนขับมากินเหล้าโอ้น้องมันคือช่วยครับช่วยแน่เถอะ ฮัลโหลครับ กระเป๋าอะไรเอาไปหมดแล้วใช่ไหม
เอาไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
แล้วไอ้อาร์มเป็นไงบ้าง
ได้ตำอีหยังอยู่บ่เจ้านี่ คือร้องเองได้
มันน่าที่ยางแตกมั้งครับ
อยากนอนบ่คือจังไหน
ศูนย์มันไม่ดีใช่ไหม มันได้เล่นโทรศัพท์ไหม
ใช่มันแบบอยู่ปั๊บ ไม่เล่น
เอ้าหมาแท้ขึ้นมาปลอมนี่
ก็คือขับไปอยู่ดีก็ เหมือนล้อแตกไหมมันก็เหมือนรู้สึกมันก็กึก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 ไปเลย
โม่เบิ่งรถเอาส่ง location ไหมพี่เดี๋ยวพี่ตามไปโรงพยาบาล
อันพากันมาแต่ไสลูก
สิไปกาฬสินธุ์นี่แหละครับไปร้องเพลง
โอ้ก็ได้มาเห็น
ครับ
ดีอะไร
มาน้ำกันนั่นแหละครับ
ฮะ
มาน้ำกันเขาออกก่อน
บ่
ครับ โอ้รอบสองของอ่างปนวนต้องผ่านไปเฮ็ดบุญแล้วเบญจเพสพอดี
น้ำกันก็เท่านี้บ่
อันนี้ครับ
นี่จังได
บ่คันนี้ เพิ่นมาน้ำผมมาน้ำกันสองคันแหมแต่เพิ่นออกก่อน
โอ้
ฮอดโรงพยาบาลแล้วแหละ
รถลากขึ้นได้บ่เนี่ย
โอ้ลงมาแต่พุ่น เบิ่งห้อยมันเบรก
โอ้
ไปยอดเบิ่งมันมีอีหยังของมันวะ กระเป๋ามันเอาออกไปเบิดแล้วบ่
มีคนเจ็บอยู่
อยู่มันก็บ่เก็บหลายแล้วครับอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ
อ๋อเอาไปแล้ว
ครับ
นักก็เที่ยว แรกเลยละ
ฮะ
เที่ยวแรกว่าพอดี
เที่ยวแรกก็ลง เดี๋ยวคนที่มันยกเอาวน
ต้องเก็บออกไปแล้ว
รถยกเอารถลากไปเลย
ครับ
เก็บอะไรยังขึ้นไปพร้อม
เป็นบรรจุเพศมันพอดีแล้วโอ้รอบนี้หนักกว่าเก่า
แสดงว่าลงดูตอนนี้
เพิ่นถึงมัน
เว้ยเมื่อวานเมื่อก่อนก็ลงเนาะ
นี่มันมาแต่พุ่น
ว่า ว่าบอกว่าจะลงมือในลงอยู่แล้ว
นี่ก็มันลงอีกว่าเดี๋ยววันนี้เที่ยวนี้หนักแฮง
มาห้อยมาแต่พุ่นเลย
เออเด็กก็คักตัวขึ้นแล้วคน
แต่ว่าใครอยู่คนบ่เป็นหยังเทื่อ
บ่ครับคนบ่เป็นหยังหรอกครับ
คนบ่เป็นหยังดอก
โทรถามแล้ว
มีได้ไหมครับ
อยู่โรงพยาบาลไปทางไหนเนาะบัดนี้โรงพยาบาลกาฬสินธุ์
นี่ร้านนี้นี่
เจ็บเขาไปรับกันแล้ว
โอ้ตีตายเลย
เอาไงวะ อันนี้ครับ คันนี้มาสามคนครับมาน้ำกันสองคันน่ะ
ส่งโรงพยาบาลแล้ว
แม่นครับส่งโรงพยาบาลแล้ว
มาน้ำกันนะตอนรอก่อน ไปพากันไปรอที่รถ
ว่ามันเจ้าเว้าเล่น
เอามันเว้าเล่นบ่คันนี้
แต่ว่ามันก็อยู่ ลองดูเลยกัน
เอาพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> มุนครับ ดีแล้วครับที่คนยังบ่เป็นหยัง อาร์มกะนวน ช่วยแล้วกูต้องพาไปบวชแล้ว ต้องพานไปเฮ็ดบุญ มันเป็นเพศพอดีช่วงนี้ตอนนี้คือจะสภาพคือจะเละทั้งคัน ถึงห้อยพี่น้องมันต้องห้อยลงลงมาสิ ลงแล้วก็สิหมุนเลยที่น้องผมมาโอ้น้องใช่ละ อันตรายอันตรายใส่รถใส่ถนน ระมัดระวังนะครับพูดมาแต่พุ่น ห้อยมันเบรกคล้ายๆมันจะมาดีๆแล้ว คล้ายๆศูนย์ล้อมันล็อกเลยอย่างนึงประมาณเนี้ยมันว่า ไปทั้งพุ่นเลย โอ้มา ตอนนี้อ๋ออยู่โรงพยาบาลแล้วเก่งสยามกะ เก่งสยามอยู่หันแล้ว
อยู่มันที่ไหนที่หลังบ่ เฮ้ย
เนี่ยอยู่โรงพยาบาลเก่งสยามส่งมาให้เบิ่งละ เดี๋ยวผมสิได้ตามไปเดี๋ยวเบิ่ง ทรัพย์สินเขาของในรถก่อนว่ามันมีหยังบ่มันเอาไปบ่ไป นายหาเบิ่งของมันแล้วเผื่อมันมีหยังกระเป๋าหยังเฮีย เก็บมาไว้เราจะได้ไปหามันเผื่อมันมีหยัง โอ้ ยังเหลืออยู่ หำต่ง รถ104หมุนเบิดเลยพี่น้อง เอ้ย ตัวนี้นะที่ลองฟังไปนะ เก็บของเข้าไปใช่ไหม ใช่แล้วเพิ่นยังวัดไปใช่หรอ
ยังใส่บุ
เอาพี่น้องจังเลยเดี๋ยวสิ ไปหามันอยู่ไอ้โรงพยาบาลเนาะเดี๋ยวนี้ก็ปลอดภัยแล้วล่ะครับ มันน่าสิช่วยของมันแหละอาการสองรอบแล้ว อาทิตย์เดียว โอ้ตายเลยว่ะ น้องไส้ละกู เอาอีกแล้ว มันเอาเส้นนี้ว่าถนนพ้นท้อง เอาเส้นหมาดำตายบ่นี่
ว่าความเรียกผมก็นึกว่าจะพูดหมาอีกแหละ
เฮ้ย
เรียก
ส้นหมา
เป็นหมา
หมาปลอม โอ้ยว่ามันส้นหมา
ว่าไกลว่ามันหนี
อันนี้ขาไม่มันเลยเอาเก็บไปมัน เก็บไว้ในรถน่ะ เอาพี่น้องจังได๋กับทะเบียนนี่
เสื้อผ้านี่กระเป๋า
<laughs> มันเปิดว่าได้มันมามันเอาไปแล้วล่ะ โอเคครับพี่น้องยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้มันนำนะเดี๋ยวผมจะไปหามันอยู่โรงพยาบาล ครับพี่น้องไป